ครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับผมมีไฟฉายแต่ดันไม่มีถ่าน มีถ่านแต่ดันไม่มีไฟฉาย ปัญหาของท่านจะหมดไปเพราะผมมีของดีมานำเสนอครับผมไฟฉาย2พลังงานนะครับผมไม่ต้องพึ่งแบตเตอรี่ ระบบไฟฉายเนี่ยคือสามารถให้พลังงานที่ ได้มาจากธรรมชาติ หรือว่าเอามาจากการแรงเสียดทานก็คือแบบระบบไดนาโมคือแบบปั่น นะครับผมก็คือเวลาเราปั่นไปปุ๊บมันจะเก็บพลังงานไว้ในตัวจะมีแบตลิเธียมสำรองอยู่ในตัวนะครับเราสามารถ เอาพลังงานจากความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็ได้เพราะมันมีแผงโซลาร์เซลล์คุณสามารถชาร์จจากแสงอาทิตย์ให้กลับมาเป็นพลังงานของไฟฉายได้หรือถ้าเกิดว่าวันนั้นไม่มีแสงอาทิตย์ คุณก็สามารถ ให้พลังงานจากการปั่นไดนาโมของมันเองก็ได้ครับผมไม่ต้องง้อแบตเตอรี่ ควรจะมีไว้ครับ เราจะมาลอง test ความสว่างของเจ้าไฟฉายตัวนี้ดูนะครับผมว่าจะสว่างขนาดไหน เอานะครับ โอ้โห สว่างใช้ได้ครับผม เยี่ยมครับ